สำหรับผม pewrider ในเกม Minecraft PE นะครับ ในคลิปนี้ผมมาสาธิตวิธีการทำฟาร์มโกเลมทั้งหมด 8 ฟาร์มนะครับ โอเค ก็ก่อนเราจะไปทำฟาร์มจริงกันก็มาดูทฤษฎีก่อนเลย ในการทำฟาร์มโกเลมครับ ฟาร์มที่ 1 นะครับ ก็คือในรัศมี 100 บล็อก โอเค เดี๋ยว 100 บล็อกนะครับ ถ้าเราเดินไปเช็คแล้วว่ามันมีเตียง มีหมู่บ้าน มีหมู่บ้านหรือมีบล็อกอาชีพ คือให้เรากำจัดทิ้ง แต่ถ้าเราไปเจอนอกเขตก็ไม่ต้องทำอะไรฮะ โอเค ก็เสร็จละสำหรับฟาร์มแรกของเรา ก็ถือว่าเกิดตามปกตินะครับ เห็นปะก็ได้ละเหล็ก วิธีการทำผมก็จะเอาไว้ใต้คลิปไม่ถึงแบบ ผมก็เคยทำไว้แล้วแหละไอ้ฟาร์มโกเลมอะก็ลองไปดูกันได้ โอเค ต่อไปก็ฟาร์มที่ 2 เลยดีกว่า โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการร่างแบบก่อน โอเค ฟาร์มที่ 2 จะห่างจากฟาร์มที่ 1 100 บล็อกนะครับ ก็ประมาณนี้ 100 บล็อก แล้วก็คุณจะสังเกตว่าในรัศมีของฟาร์ม 1 และฟาร์ม 2 มันจะไม่ชนกันนะ ก็คือมันรัศมีของมันอะมันจะไม่เข้าไปในวงกลมเล็กนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราเจอหมู่บ้าน เจอเตียง เจอบล็อกอาชีพ ในรัศมี 100 บล็อกของฟาร์มโกเลมก็กำจัดทิ้งได้เลยครับ ทำลายทิ้งไปนะโอเค ทีนี้ในการทำฟาร์มที่ 2 ครับ ให้เรามาเปิด Simulation Distance เป็นที่ 6 chunk นะครับ เพื่อให้ map มันโหลด แล้วก็เริ่มนะครับ ก็คือจากฟาร์ม 1 ไปฟาร์มที่ 2 คือ 100 บล็อก ตอนนี้คือจาก 285 ใช่ 285 ไป 286 ก็จะเป็นเท่าไหร่ ก็เป็น 386 เอ้ย 385 ใช่ปะ 385 ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบทิ้งแล้วก็วางบล็อกได้เลย นี่บล็อกสีแดงผมคือบล็อกที่มันเป็นการ mark ตำแหน่งนะ แล้วก็วางโครงสร้างแล้วก็เสร็จแล้วครับ อย่างรวดเร็วแล้วก็เกิดแล้วด้วย โอเค เป็นไง ก็เกิดตามปกติ เดี๋ยวขอติดป้ายนิดนึง ฟาร์ม 2 ได้ไม่สับสน โอเคนะ เกิดตามปกตินะครับ ถือว่าแจ่ม แล้วก็ไปติดป้ายฟาร์ม 1 ด้วย เยี่ยม โอเค ทีนี้ผมจะลอง AFK ระหว่างฟาร์ม 1 กับฟาร์ม 2 นะครับว่ามันเกิดพร้อมกันหรือเปล่า แล้วก็ใช้วิธีการต่อท่อนะ ก็คือต่อ hopper แล้วก็ส่งมาที่กล่อง ซึ่งผมก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวขอต่อกระจกนิดนึง โอเค นี่ฮะ กล่องที่ 2 กล่องที่ 1 กล่องที่ 2 ไม่มีเหล็กนะครับ แล้วก็มีเหล็กนิดหน่อยก็เอาออกก่อน เราได้มาทดสอบกัน นี้ก็มี โอเค ผมจะใช้เวลา 5 นาทีนะครับในการจับเวลา ก็ 2 1 เรียบร้อย มาดูผลลัพธ์กัน เกิด และฟาร์มที่ 2 ก็เกิด ถือว่าผ่านนะครับในการ AFK 2 ฟาร์ม โอเค ผ่าน ต่อไปก็ในการทำฟาร์มที่ 3 ก็เหมือนกับฟาร์มที่ 2 แล้วก็คือ ฟาร์มที่2 เอ้ย ฟาร์มที่ 3 ห่างจากฟาร์มที่ 2 100 บล็อกครับ นี่นะ แล้วก็อย่าให้รัศมีมันชนกัน นะ ดูอย่างในคลิปเลยครับ เดี๋ยวขอแก้เลข3ก่อน อยู่ไหนวะ 3 โอเค แล้วเหมือนกันครับ ก็อย่าให้มีหมู่บ้าน มีเตียง มีบล็อกอาชีพอยู่ในเขต 100 บล็อกของฟาร์ม golem นะครับ แต่ถ้ามันอยู่นอกเขตก็ไม่เป็นไร แล้วก็ในการทำฟาร์ม 3 ฟาร์มนะครับ ก็คือให้เรามาเปิด Simulation Distance เป็นที่ 8 chunk นะครับ ในการยืน AFK มันได้ทำงาน รอไป โอเค เริ่มต่อเลยครับ ก็คือผมจะ เมื่อกี้มันจะไปข้างหน้าใช่ไหมนี่ผมจะไปด้านข้างของฟาร์มที่ 1 โอเค ก็ mark ตำแหน่งก่อน จากนั้นก็นับไป 100 บล็อก ก็คือจากลบ81 ใช่ป่ะ ลบ81 บวก 100 ก็เป็นที่ 19 ก็ไปฮะ ที่ 19 โอเค จากนั้นผมก็จะทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ เพื่อให้มันเขาว่าไงมันมีระดับพื้นที่เดียวกัน แล้วก็เทคนิคนะครับในการทำฟาร์มโกเลม ถ้าคุณสร้างตามผมนะ แล้วมันเจอภูเขาแบบเนี้ย ให้คุณเว้นห่างจากภูเขากับตัวฟาร์ม 8 บล็อกนะครับ ก็คืออย่างในรูปเลย เห็นปะ 8 บล็อก ให้ห่าง 8 บล็อก ถ้าคุณไม่ทำอย่างเงี้ย โกเลมมันจะเกิดนอกตัวฟาร์ม โอเคนะฮะ ก็สร้างเสร็จแล้วสำหรับฟาร์มที่ 3 ของเรา ก็ถือว่าใช้ได้ เกิดก็ไปฟาร์ม 3 เรียบร้อย โอเค ไม่รอช้าไปฟาร์มที่ 4 เลยครับ เหมือนเดิมฮะฟาร์ม 4 ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วก็คือห่าง 100 บล็อก แล้วก็ ในรัศมีของฟาร์มที่ 4 ก็ห้ามมีหมู่บ้าน ห้ามมีเตียง และห้ามมีบล็อกอาชีพ ถ้ามันมีก็กำจัดทิ้ง แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไร นี่นะ เห็นปะห้ามมีนะครับ ห้ามมี กำจัดทิ้งไป แล้วก็เตียงมันอยู่นอกเขตก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน แต่นี้จุด AFK สับ4ฟาร์มคืออยู่ตรงกลางเลย ก็คือ 100 หาร 2 แล้วก็ ระหว่างแกน 100 หาร 2 แล้วก็100 หาร 2 มันก็อยู่ตรงกลางพอดีอ่ะ แล้วก็ในการ AFK ที่ 4 ฟาร์มคือให้เราเปิด Simulation Distance ที่ 8 chunk นะครับ ในการ AFK ก็เริ่มทำฟาร์มที่ 4 กัน เนี่ยได้ละ แล้วก็ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง เรียบร้อย แล้วก็วางโครงเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ เห็นปะก็จะห่าง 8 บล็อกนะ แล้วก็เกิดตามปกตินะครับ โอเค ขอวางป้ายนิดนึง mark ตำแหน่งหน่อย เอ้ยไม่ใช่ mark ตัวฟาร์มหน่อยว่าฟาร์มที่เท่าไหร่แล้ว ฟาร์มที่ 4 โอเค เรียบร้อย นี่ผมจะ AFK ที่ เอ้ย ผมจะลอง AFK ระหว่างฟาร์ม 3 กับฟาร์ม 4 นะครับ ว่ามันเกิดหรือเปล่า ถ้ามันเกิดก็ถือว่า โอเค ตอนนี้ก็เป็น 3 กับ 4 นะ โอเค ใช่ 3 กับ 4 มีไหม มี แล้วก็ขอออกแป๊บนึง เยี่ยม ก็ 5 ทีครับ จับไป โอเค ได้เวลาแล้ว ลองมาดูกันดีกว่าว่าได้หรือเปล่า เป็นไงบ้าง ได้ 3 4 ได้ โอเค ผ่าน 4 ได้ 3 ได้ โอเค เยี่ยม ไปฮะ ทีนี้ผมก็จะลองหาจุดกึ่งกลางในการ AFK ทั้งหมด 4 ฟาร์ม ก็คือเอา ลบอะไรนะ ลืมแล้วแป๊บนึง ลบ 81 บวก 19 ลบ 62 หาร 2 31 มันก็จะเป็นตำแหน่งที่แบบ 4 ฟาร์มมันนี่ฮะ 4 ฟาร์มมัน ทำพร้อมกันได้อะ ตำแหน่งนี้ เห็นปะก็เป็น เนี่ยประมาณตรงเนี้ย ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ฟาร์ม 1 นะฮะ นี่จะเป็น ฟาร์ม 2 โอเค แล้วก็ต่อ hopper มา มาเลย มาเลย โอเค มาจับเวลากัน ผมจะจับเวลา 5 นาทีนะครับ ในการ AFK 4 ฟาร์ม เริ่ม รอไป จะได้ไหมนะ โอเค ลุ้นไหมฮะ ลุ้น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 อยู่ ผมเองก็ลุ้นเหมือนกันมันได้หรือเปล่า โอเค ฟาร์มที่1ได้ ได้น้อยหน่อย ฟาร์ม2โอเค ก็ได้อยู่ ฟาร์มที่3โอเค ได้ และฟาร์มที่4ก็ได้ ก็เกิดอะ ก็คือก็เกิดพร้อมกัน4ฟาร์มเลย ก็ถือว่า โอเค ผ่านในการทำ4ฟาร์ม เป็นที่เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็ในการทำฟาร์มที่ 5 นะครับ ก็คือเราก็เปิด Simulation Distance ที่ 8 chunk เหมือนกัน แล้วก็ทีนี้ในการทำฟาร์มที่ 5 เราก็ต่อจากฟาร์มที่ 1 แล้วครับ ก็คือ ต่อขึ้นไปข้างบน 100 บล็อก เนี่ยก็เป็น 76 บวก 100 เท่ากับ 176 นะครับ ก็ต่อขึ้นไปเลยครับ อย่างนี้เลย แล้วก็วางโครงสร้างเหมือนกับฟาร์มข้างล่างเลยครับ แล้วก็ต่ออีกบล็อกนึง ก็เป็น 177 ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นฐานรองฟาร์มของเราตรงนี้ ก็เกิดละ เห็นปะ ในฟาร์มที่เท่าไหร่ที่ 5 นะครับ ก็คือเราจะสร้างให้มันตรงกับฟาร์มที่ 1 ของเราเลย คือให้ข้างบนกับข้างล่างมันตรงกันนะ ก็เกิดตามปกตินะครับ โอเค แล้วก็หาจุด AFK ก็คือเอา ล่าง คือเอา 76 บวก 177 แล้วก็หารด้วย 2 ก็ได้จุด AFK ระหว่างฟาร์มที่ 1 กับฟาร์มที่ 5 มา ก็คือตรงนี้จะเป็นจุด AFK ของ 2 ฟาร์มนี้ ก็คือฟาร์มล่างกับฟาร์มบน จะเป็นจุด AFK ที่เหมาะสม นี่ผมจะขอเคลียร์ก่อน แล้วก็จะเริ่ม อ๋อ เดี๋ยวขอไปเคลียร์ล่างก่อน ก็เป็นฟาร์มที่ 1 เคลียร์มาก่อน แล้วก็จะเริ่มจับเวลาที่ 5 ทีเหมือนกันนะครับ เพื่อดูว่าฟาร์มข้างล่างกับฟาร์มบนมันเกิดไหม ก่อน โอเค ได้ละ ไปเช็คกัน เดี๋ยวขอเช็คข้างบนก่อนละกันถ้างั้น เป็นไงบ้าง โอเค เกิด ข้างบนเกิดนะครับ แล้วก็ไปเช็คฟาร์มที่ 1 ก็คืออยู่ตรงกลางเลย เกิดไหม เกิด เรียบร้อย นี่ก็เป็นฟาร์มที่ 5 โอเค ต่อไปผมก็ทำฟาร์มที่ 6 กันต่อ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ 76 บวก 100 ก็เป็น 177 แล้วก็วางพื้นอีก 1 บล็อกก็เป็น100 เอ้ย 76 บวก 100 เท่ากับ 176 แล้วก็วางพื้นอีก 1 บล็อกก็เป็น 177 แล้วก็วางทำฟาร์มข้างบนกับข้างล่างให้เหมือนกัน เนี่ย ก็เกิดแล้วฮะ ก็เลยเป็นฟาร์มที่ 6 ของเรา ในที่นี้ โอเค เรียบร้อยดี โอเคขั้นต่อมาผมจะ AFK ระหว่างฟาร์มที่ 5 กับฟาร์มที่ 6 นะครับ ว่ามันเกิดหรือเปล่า ก็อย่าลืมเปิด Simulation Distance เป็นที่ 4 chunk นะครับ ในการ AFK 2 เอ้ยเป็นที่ 6 chunk สำหรับ AFK 2 ฟาร์ม 8 chunk สำหรับ AFK ตั้งแต่ 3 ฟาร์มขึ้นไป ก็เกิดนะเกิดอันนี้ยังไม่จับเวลานะครับ นี่ผมแค่เอาของออกก่อน เดี๋ยวลองจับเวลาดู 5 นาทีนะครับ โอเค เริ่ม ได้แล้วครับ มารอลุ้นกัน 5 เกิดไหมโอเค 5 เกิด 6 เกิดไหม 6 ก็เกิดครับ มาถือว่าผ่านนะฮะ ผ่าน โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นฟาร์มที่ 7 นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนฟาร์มที่ 5 ฟาร์มที่ 6 เลยคือต่อขึ้นมา 100 บล็อก แล้วก็ต่อรองพื้น โอเค แล้วก็สร้างฟาร์มข้างบนกับข้างล่างมันเหมือนกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับฟาร์มที่ 7 ของเรา แล้วก็ใส่ป้ายหน่อย เห็นปะเกิดแล้ว เยี่ยม นะเห็นปะก็ปกติดีทุกอย่าง ต่อไปก็ฟาร์มที่8ครับก็เหมือนกันเลยครับ ก็ต่อขึ้นมา 100 บล็อก วางพื้น แล้วก็วางโครงก่อน ให้โครงข้างล่างกับโครงบนเหมือนกัน แล้วก็ทำการสร้าง แล้วก็เสร็จแล้ว ก็เป็นฟาร์มที่ 8 ของเรานะครับ ตรงนี้ ฟาร์มที่8นะเกิดตามปกติ ก็คือผมทำฟาร์มโกเลมจนเบื่อแล้วเอาง่ายๆอ่ะเพราะผมทำเยอะมากนะสำหรับฟาร์มโกเลมอะในช่องเนี้ยทำเยอะมากก็สามารถไปหาดูกันได้ โอเคก็เกิดเรียบร้อยดี ต่อไปก็อันนี้ผมจะทำการ AFK ทั้งหมด 8 ฟาร์มพร้อมกันเลยครับ ก็คือต่อ hopper มาเลยนะก็มีเหล็กค้างอยู่ก็ถือว่าผ่านนะโอเคมา เห็นปะก็ AFK 8 ฟาร์มพร้อมกันครับ คือเอา hopper ใช้ hopper เยอะมากเอาจริงฟาร์มนี้ แล้วก็นี่คือจุด AFK ของเรานะครับ ก็คือพูดไงคือให้มันแบบยังไงอะเอา 50 ไม่ใช่ดิ เอา 100 หาร 2 นะครับ 100 100 ข้างล่าง หาร 2 แล้วก็เอา 100 ข้างบน หาร 2 ก็ได้ตรงนี้มา ไหนบ้างก็ตำแหน่งนี้เลย แล้วก็นี่ก็เป็นกล่องที่เราเตรียมไว้สำหรับการใส่ของ ฟาร์มที่ 1 มีของอยู่ก็เอาออกก่อน ฟาร์ม 2 มีของไหมโอเคมีก็เอาออก 3 4 5 6 โอเค ก็มาเรื่อยๆนะ 6 โอเค แล้วก็ 7 เยี่ยม แล้วก็ 8 โอเค ถือว่าเยี่ยมยอดนะฮะ เกิดทุกฟาร์มเลย ยังไม่เริ่มจับ โอเคมา ในที่นี้ผมจะจับเวลา 30 นาทีนะครับ สำหรับการ UFK ทั้งหมด 8 ฟาร์ม ถามว่าไม่ต้อง 30 นาที เพราะว่าต้องเอาไปเทียบกับครั้งก่อนด้วยที่ผมทำ ก็คืออย่าลืมเปิด Simulation Distance ที่ 8 ชั้งนะครับ แล้วก็เริ่มจับเวลาที่ สัก 30 นาทีแล้วกัน ถ้างั้น เอาเป็น โอเค 30 นาที ขอแก้ไขเวลาก่อน 30 นาที go ไป รอกัน มา 1 0 โอเคฮะ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวผมขอวางกล่องก่อนแล้วกัน ถ้างั้น มันจะมีกล่องที่ไว้กับรวบรวมของก่อน กล่องอยู่ไหน โอเค อยู่นี่ เอามา วางกล่อง 2 กล่อง แล้วก็ฟาร์มที่ 1 เป็นไงบ้าง อุ้ย 64 2 stack ก็ 2 stack 2 stack เฮ้ย แอบดีอยู่นะ เดี๋ยวผมขอดูเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง แอบว้าวอยู่ แอบว้าวอยู่ แล้วก็เท่าไหร่ 2 stack อันนี้ก็ 2 stack โอ้ ดีนะ เฮ้ย ดีอ่ะ อันนี้ 1 stack นะ โอเค อันนี้ 1 stack แล้วก็ข้างบน เดี๋ยวขอใส่ก่อน โอเค เราจะได้ทั้งหมด 17 stack คูณ 64 นะ ก็ประมาณ 1,000 กว่าก้อน หาร 35 ไม่ใช่หาร 35 ต้องหาร 8 โอเค หาร 8 140 ก้อนต่อ 8 ต่อ 1 ฟาร์ม เฮ้ย เกินมาตรฐานนะ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ในการทำ 8 ฟาร์มพร้อมกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วแต่ความชอบสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย